สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มา แบ่งปันนะครับมุมมองหรือว่าแนวคิดนะครับหรืออ่ะพูดง่ายๆก็คือ mindset นะนะครับในเรื่องของการเทรดครับเราวันวันนี้เรามาคุยในเรื่องของ ช่วงเวลานะครับที่เหมาะนะครับช่วงเวลาในการเทรดที่เหมาะสมกับเราเราควรจะหาช่วงเวลา นะครับในการเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองนะนะครับไม่ใช่ว่าตามคนอื่นนะครับลองดูนะครับจริงๆแล้วคำว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเองคือช่วงเวลาที่ว่างครับ <laughs> ง่ายๆเลยครับชัดๆนะครับก็คือว่าง ที่จะดูวิเคราะห์นะครับกราฟต่างๆตามกราฟต่างๆเอาช่วงเวลาที่เราเหมาะสมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาที่เราเหมาะสมควรจะเป็นช่วง ที่กราฟนะครับมี volume ที่จะให้เราเล่นด้วย งั้นจะนิ่งสนิทนะครับนะนิ่งสนิทสิทธิ์หามลงเลยไม่ไปไหนสักทีอ่ะเรามาดูกันว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะครับช่วงเวลาที่มันมี volume นะครับ volume ที่เราจะมาช่วยในการเทรดนะครับมี volume เยอะ นะครับกราฟมันก็วิ่งดีเราก็จะเห็นการเคลื่อนไหวของราคาค่อนข้างชัดเจนนะครับอ่ามาดูอันแรกกันเลยนะครับเรามาดูตลาดแรกเลยครับตื่นเช้ามาเนี่ยใครที่เมาขี้หูขี้ตามาอยากจะเล่นละคันไม้คันมือเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มานี่เลยฮะเช้าเลยตั้งแต่จริงๆช่วงตีสี่ตีห้าเนี่ยมันก็ยังเป็นช่วงปิดอยู่นะปิดตลาดอยู่นะครับนะครับช่วงนี้เป็นช่วงหกโมงนะ อ่ะช่วงนี้เป็นเดือนอะไรฮะเดือนมีนานะครับก็ยังเป็นช่วงหกโมงเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมันจะขยับเวลาอยู่นะครับไวขึ้นนั่นเองนะครับนะจะเริ่มแต่ตีห้าเลยนะครับเพราะนั้น ช่วงเวลาเนี้ยนะครับช่วงเช้าเรียกว่า pre ตลาดเอเชียฮะเป็น pre ฮะ นะเตรียมก่อนเตรียมก่อนอ่านะครับเอาไว้สำหรับใครที่คันไม้คันมือนะครับก็เล่นได้มี volume อยู่ครับแต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตลาดเอเชียเปิดจริงๆเมื่อไหร่ฮะตลาดเอเชียเปิดจริงๆคือเวลานี้ฮะ หกโมง นะครับเดี๋ยวจะขยับไปเป็นตีห้านะฮะ นะหกโมงถึงแปดโมงเนี่ยนะครับจะเป็น volume ของตลาดเอเชียเลยนะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับทีนี้หลังจาก ช่วงนี้ใครว่างนะครับในช่วงแปดโมงหกโมงถึงแปดโมงนี้ก็เข้ามาเล่นได้นะครับเนาะใครที่มีเวลาก่อนไปทำงานอย่างเงี้ยเออเก็บสั้นอะไรก็ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่สะดวกก็อย่าเล่นนะฮะมันไม่ work นะฮะเอาที่ว่าเวลาเราสะดวกด้วยแล้วก็มี volume ด้วยเอาควบคู่กันไปนะครับอ่ะสองฮะ ตลาดลอนดอนนะครับลอนดอนเนี่ยนะครับช่วง pre ลอนดอนนะครับนะตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึงสองโมงครับอืมก็พอเล่นได้มี volume อยู่แต่อาจจะไม่เยอะนะครับตลาดลอนดอนเปิดจริงๆเมื่อไหร่ฮะสองโมงถึงสี่โมงอันนี้แหละนะครับของจริงละนะครับนะตลาดจะมี volume ค่อนข้างสูงนะครับนะค่อนข้างสูงเลยส่วนลอนดอน close นะครับก็คือจะอยู่ประมาณสักห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับอืมก็ช่วงเปิดนะช่วง pre กับช่วงปิดเนี่ยอาจจะแบบ volume อาจจะมีมีเข้ามาให้พอให้เราพอเล่นนะครับแต่อาจจะไม่ ไม่เยอะเท่ากับช่วงที่มันเปิดอยู่นะครับ ตลาดตัวที่สามครับ ลองดูนะนะครับ ตัวที่สามดูให้ครบก่อนนะครับเย็นๆนะครับ นิวยอร์กครับ New York session ฮะ ก็คือจะมีช่วง pre ฮะ ช่วงห้าโมงถึงทุ่มนะครับ และช่วงหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เราจะสังเกตเห็นว่าตลาดมันวิ่งดิบวิ่งดีวิ่งโอ้โหนะฮะนะช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับ หรือถ้าใครที่เล่นคริปโตก็จะเป็นแบบอะไรนะ ช่วงเวลาเจ้าอะไรเงี้ยนะครับ เออ คุณไหมคุณไหมเออนะครับ เขาจะมีช่วงเวลาเจ้าเข้าอยู่นะครับ ไม่ใช่เจ้าเข้าแบบเข้าทรงนะนะครับ เจ้าจากฝั่งยุโรปเข้ามาจุกงึกงักกราฟจากงึกงักนี่ปรื๊ดไปเลยนะครับ อืม อาจจะไม่ทันอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า ในสามช่วงเวลานี้ใครที่นะครับสะดวกนะครับนะ มีเวลาว่างช่วงไหนนะครับ ก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ตามช่วงเวลานี้กราฟมันจะ มี volume นะครับในการ ในการเล่นจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเกิดมัน sideway จะเล่นยากหน่อยนะครับนะตามเวลานี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมกับตัวเอง คือเวลาที่เราว่างด้วยนะครับอืมถ้างั้นเนี่ยมันจะกลายว่าเราเสียโอกาสไปนะครับ หรือใครจะใช้วิธีการแบบ price action เหมือนผมก็ได้นะนะครับ ก็คือการตั้งพวก limit ไว้ตั้ง ที พี ไว้ตั้ง เอส แอล ไว้นะครับ ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่ง ถ้าใครไม่ว่างเลยนะในช่วงพวกนี้นะนะครับอ่ะการที่เราเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าเราหาเวลาเทรดถามว่านักเทรดที่ดีเนี่ยควรต้องเทรดทั้งวันไหม ขนาดผมอะ full time นะ แต่ไม่ได้เทรดทั้งวันนะครับ เราก็หาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นบ้างนะครับ อย่ามามัวจับเจ้าอยู่ในหน้าจอหมกมุ่นอยู่ในนี้นะครับ อะไรต่างๆมันทำให้เราเสียไปนั่นเองโดยเฉพาะสุขภาพนะครับอ่ะมาดูนะครับ การที่เรา นะครับ การที่เราเลือกเวลาเทรดนะครับ มันสำคัญยังไงหนึ่งนะครับทำให้เราไม่หมกมุ่นกับกราฟเกินไปนะครับ หลายคนเนี่ยหมกมุ่นมากตั้งแต่ตื่นเช้านะครับนะไม่หลับไม่นอนก็มีนะตื่นเช้านะครับ นะ เอาละเริ่มคันไม้คันไม้คันมือขอเปิดกราฟดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสังเกตนะคนที่หมกมุ่นคือไงฮะ ไปไหนก็ตามนะครับ อยากจะต้องเปิดโทรศัพท์มาดูอากราฟเป็นยังไงออเดอร์เป็นยังไงอย่างเงี้ยตลอดเนี่ยครับคือหมกมุ่นเกินไปนะครับ หลายคนไม่หลับไม่นอนนะครับ ทั้งคืนเลยนะครับนะนี่เรียกว่าหมกมุ่นมากเกินไปไม่ดีนะครับไม่ดีนะครับอ่ะสองครับช่วยเราเข้าใจการขยับตัวหรือว่า เอ่อกราฟในแต่ละช่วงว่าเฮ้ยมันในช่วงเวลาตลาดแต่แต่ละตลาดมันวิ่งยังไง ถ้าเราเล่นในเวลาเดิมๆอ่ะเข้าใจไหมเช่นอ่าผมว่างช่วงห้าโมงถึงทุ่มไปเล่นตลาดอเมริกาเลยนะครับตลาดอเมริกาเลย ซึ่งเราเล่นแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน เราจะเข้าใจว่าในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มเนี่ย เออกราฟในตลาดนะครับในช่วงเวลานี้มันมีวิธีการหรือกระบวนการหรือแนวโน้มในการวิ่งเนี่ยมันจะ ซ้ำๆกันฮะเราจะเห็นภาพชัดเจนว่าเราจะมองออกว่าเออกราฟช่วงนี้มันจะวิ่งลักษณะแบบไหน นะครับเราก็สามารถเอาตรงนี้มาทำเป็นลักษณะของกำไรเราได้นั่นเองนะครับตัวที่สามฮะ การที่เราไม่เล่นตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับเราไม่หมกมุ่นเกินไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่ overtrade ฮะ นะนี่สำคัญเลยครับนะแล้วก็ป้องกันเรื่องความเสี่ยงด้วยนะครับนะไม่ overtrade คือบางคนอ่ะเวลาเล่นเล่นปุ๊บนะครับมองอ่านกราฟพลาดคือคนเรามีพลาดหมดแหละครับต้องเข้าใจจุดนี้นะครับเราไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะถ้างั้นก็รวยกันไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ ถ้าเราอ่านพลาดเนี่ย ถ้าเราหมกมุ่นอยู่อยู่กับกราฟเราจะเกิดการเอาคืนครับ นะครับจะเป็นการเทรด ที่ใช้อารมณ์มากกว่าความรู้และประสบการณ์ครับอันนี้อันตรายนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับพอร์ตแตกระเบิดเจิดเจิงกันได้เลยนะครับแตกไม่พอสติแตกอีกนะครับนะจะ ไปกันใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเลยนะครับต้อง ควรจะไม่ต้องก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าใครจะทำไหมไม่ทำไหมผมไม่สามารถบังคับได้ก็ควรจะนะครับเลือกเวลาเทรดที่เหมาะสมกับตัวเองครับอย่าไปหมกมุ่นเกินไปครับเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับจะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ เล่นกราฟได้สบายๆฮะไม่เครียดและก็ ที่สำคัญคือไม่ทำให้เราเสียตังค์เยอะเกินไปนะครับเราจะ เอาจุดเนี้ยมาทำเป็นกำไรมากกว่าเป็นขาดทุนนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับเป็น mindset ที่เอามาแบ่งปันกันนะครับจะมีในกลุ่ม ในกลุ่มของ Trader ของเชียงใหม่ฮะนะครับ ซี เอ็ม Trader Academy แล้วก็มีทั้งสอนฟรีนะครับมีทั้งแนะนำแบบนี้มีคลิปมาแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าไปดูก็ดูในช่อง YouTube และก็อย่าลืมติดตามนะครับนะติดตามห้องไลน์นะครับแล้วก็อย่าลืมขอขออ่าทุกคนช่วยกันนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่า TikTok ผมนะครับนะเดี๋ยวจะมี คิว อาร์ Code อยู่ด้านหลังคลิปนี้นะครับเข้าไปติดตามให้หน่อยแล้วก็แชร์ช่วยกันแชร์นะครับผมอยากได้คนมาติดตามให้ครบ หนึ่งพัน เพื่อที่จะนะครับแทนที่เราจะมานั่งทำคลิปเราก็หาเวลาเกิดกราฟมันวิ่งพอดีพอดีเห็นจังหวะเนี่ยผมก็จะ ไลฟ์เข้าไปใน TikTok เลยแล้วชี้เห็นเลยว่าเฮ้ยจุดนี้น่าสนใจนะจุดนี้น่าเฝ้ามองนะจุดนี้น่าเข้านะอะไรต่างๆตรงนี้นะครับไปแบ่งปันกันในมุมมองของ Price Action ครับฝากด้วยนะครับในส่วนของ TikTok แล้วก็ YouTube ของผมนะครับช่วยกันกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยครับเดี๋ยวเราจะได้แบบเจอกันบ่อยๆนั่นเองนะครับโอเควันนี้เมื่อกี้นี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดพอร์ตฟ้ากำไรนะครับกำไรแบบจุกๆกันทุกคนครับเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ